สมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นพระเจ้าพรหมทัตครองสิริราชสมบัติในเมืองพาราณสี พระเจ้าพรหมทัตนี้ท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่ปกครองประชาชนประชาชนชาวเมืองอย่างทศพิธราชธรรมพระเจ้าพรหมทัตนี้นะท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่เดว่าแม้แต่พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ก็ตามเถอะพระองค์ก็ยังต้องที่จะให้อำมาตย์ไปถามประชาชนชาวเมืองว่าพระองค์นั้นมีความผิดอะไรมากน้อยเพียงใดหรือให้ไปถามประชาชนชาวเมืองนะท่านทั้งหลายคือพระเจ้าพรหมทัตนี่ให้ไปถามว่าเพราะพระเจ้าพรหมทัตนั้นปกครองบ้านเมืองอย่างร่มเย็นเป็นสุขประชาชนชาวเมืองสมัยนั้นก็อยู่ดีกินดีไม่มีโจรไม่มีการปล้นระดมปลุกระดมพระเจ้าพรหมทัตก็เลยสังเกตว่าเอ๊ะบ้านเมืองของเราเป็นอะไรไปเนาะ ทำไมมันเงียบสงบเหลือเกินทำไมมันเงียบสงบเหลือเกินพระเจ้าพรหมทัตก็เลยให้อำมาตย์นั้นน่ะไปถามประชาชนชาวเมืองว่าที่เงียบสงบนั้นกลัวพระเจ้าพรหมทัตหรือเปล่าหรือเพราะว่าพระเจ้าพรหมทัตปกครองดีอำมาตย์ก็ไปถามประชาชนชาวเมืองถามว่าพระเจ้าพรหมทัตนี้นะปกครองเป็นอย่างไรท่าน ปกครองร้ายไหม จงบอกความผิดของพระเจ้าพรหมทัตมาเถิด แต่ประชาชนชาวเมืองนะท่านทั้งหลาย กลับให้เสียงเดียวกันว่า พระเจ้าพรหมทัตนั้น ปกครองโดยหลักทศพิธราชธรรม ปกครองโดยหลักทศพิธราชธรรมนะท่านทั้งหลายพระเจ้าพรหมทัตประชาชนชาวเมืองจึงไม่ได้แคลงใจอะไรเลย จึงให้เสียงเดียวกันว่าพระเจ้าพรหมทัตนั้นเป็นพระมหากษัตริย์ชั้นเยี่ยม แต่ก็ไม่วายหรอก พระเจ้าพรหมทัตนี่นะ ก็ทรงอยากจะไปตรวจดูด้วยพระองค์เองนอกเมือง เลยจึงปลอมตัวเป็นชาวเมืองพ่อค้าคนหนึ่ง ไปกับ อำมาตย์สองคน เพื่อที่จะไปตรวจดูว่า บ้านเมืองที่สงบนี้เป็นเพราะอะไร เพราะเรา วางท่ามากเกินไปหรือเปล่า หรือเป็นเพราะว่าเราปกครองดี พอพระเจ้าพรหมทัตเท่านั้นแหละ ไปสำรวจก็ไปถามประชาชนชาวเมือง ถามว่า พระเจ้าพรหมทัตนี้ปกครองเป็นอย่างไรพวกท่าน อ๋อ ปกครองดีมาก แม้แต่ไร่นาก็ไม่ขาดเหลือ พอกินพอใช้ จนตลอด เศรษฐีกระดุมพีพ่อค้าประชาชน ต่างเสียงให้เดียวกันว่า พระเจ้าพรหมทัตนั้นปกครองโดยทศพิธราชธรรม พระเจ้าพรหมทัตที่ปลอมตัวเป็นพ่อค้าแล้วก็ไปถามอย่างนี้อย่างนี้ ก็ได้ คำพูดของประชาชนเสียงเดียวกันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ พระเจ้าพรหมทัตก็กลับไป ก่อนที่จะกลับไปนั้นน่ะไปเจอพระ กษัตริย์อีกพระองค์หนึ่ง นามว่า พระเจ้าพัลลิกะมหาราช เมื่อพระเจ้าพัลลิกะมหาราช ก็ทำแบบเดียวกันพระเจ้าพรหมทัตตรวจเมืองตรวจประชาชนว่าอยู่ดีกินดีหรือไม่ แล้วก็มาสวนทางกัน พระเจ้าพรหมทัต ปกครองเมืองพาราณสี กับพระเจ้าพัลลิกะปกครองแคว้นโกศล แล้วผ่านราชรถแล้วมาเธอเจอในทางเดียวกัน แต่ทางนั้นมันแคบ นายสารถีของพระเจ้าพัลลิกะก็เอ่ยถามว่านี่ท่านท่านจงหลีกทางไปเถิด ท่านรู้ไหมในราชรถนี้น่ะ มีพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่อยู่ในนี้ อีกนายสารถีของพระเจ้าพรหมทัตก็บอกว่า บอกกับนายสารถีของพระเจ้าพาลิกะว่า ท่าน ท่านรู้ไหม คนที่นั่งข้างในราชรถนั้นน่ะ ก็เป็นพระมหากษัตริย์หรือราชา กรุงพาราณสีเช่นเดียวกัน แล้วทีนี้ พระมหากษัตริย์ให้บอกนายสารถีคือพระเจ้าพัลลิกะบอกนายสารถีว่า จงถามพระเจ้าพรหมทัตว่า มีอายุเท่าไหร่ แล้วก็ได้รู้ความว่าพระเจ้าพรหมทัตกับพระเจ้าพัลลิกะนั้นมีอายุเท่า เทียมเดียวกัน มือคือว่ามีอายุเท่ากัน แล้วก็มีครั้งที่สอง เขาเรียกว่าทรัพย์แล้วก็โคตรแล้วก็ เขาเรียกว่าปกครองในเมืองนั้นน่ะเป็นอย่างไร มีทรัพย์เป็นอย่างไร มีโคตรเป็นอย่างไร มีชาติเป็นอย่างไร มีตระกูลเป็นอย่างไร พระเจ้าภัลลิกะให้กับนายสารถีบอกกับนายสารถีพระเจ้าภูมิทัต ไปอย่างนี้ พระเจ้าพรหมทัตก็บอกนายสารถีของพระเจ้าภัลลิกะว่า ชาติโคตรตระกูลทรัพย์ และราชบัลลังก์ของเรานั้นเป็นอย่างนี้อย่างนี้ ต่างฝ่ายต่างรู้กันว่าโอ้มันเท่าเทียมกันเหลือเกิน ทั้งอายุก็เท่ากัน โคตรชาติตระกูลราชบัลลังก์ก็เท่ากัน แต่ครั้งที่สามนี่แหละ ประเมินไปว่า ศีลมารยาทของพระเจ้าภัลลิกะนั้นเป็นอย่างไร ศีลมารยาทของพระเจ้าภัลลิกะนั้น นายสารถีก็บอกว่า พระเจ้าภัลลิกะ เอาชนะคนกระด้างด้วยกระด้างตอบ และ พระเจ้าภัลลิกะนั้น เอาชนะความอ่อนโยนด้วยความอ่อนโยน สุดท้าย พระเจ้าภัลลิกะคือเอาความชนะ ความดีด้วยความดี ชนะความไม่ดีด้วยความไม่ดี นี่คือพระเจ้าภัลลิกะทำอย่างนี้กับประชาชนชาวเมือง แต่คำนี้คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่อันทางประเสริฐ แต่ไม่ใช่เลย พระเจ้าพรหมทัตจึงบอกไปว่า ถ้าอย่างนั้น โทษของพระเจ้าภัลลิกะนั้นก็คงมีอยู่มาก เพราะว่าท่านยังตอบโต้ด้วยความกระด้างกระเดื่องเช่นเดียวกัน นายสารถีของพระเจ้าพรหมทัตบอกกับนายสารถีของพระเจ้าภัลลิกะไปว่า พระเจ้าพรหมทัตนั้นปกครองในเมืองพาราณสีด้วยว่า เป็นคนไม่โกรธ เป็นคนบริจาค ละความตระหนี่ชนะคนตระหนี่ด้วยการบริจาค ชนะคน โกรธด้วยความไม่โกรธ ชนะคนพูดไม่จริงด้วยความพูดจริง เขาเรียกว่าชนะคนพูดตอแหลด้วยความจริง นี่คือพระเจ้าพรหมทัตบอกไปอย่างนี้ พระเจ้าภัลลิกะจึงหลีกทางให้แก่พระเจ้าพรหมทัตไปเมืองของตนของตน นี่ท่านทั้งหลาย ทางที่เราควรเดินเดินอย่างพระเจ้าพรหมทัต ชนะความโกรธด้วย เราไม่โกรธตอบ ชนะคนตระหนี่ด้วยการบริจาคทรัพย์ และสุดท้ายชนะคนพูดไม่จริง ก็คือเราพูดความจริง มันก็ย่อมชนะวันยังค่ำนี่คือ ทางสว่างแก่พระเจ้าภัลลิกะ สุดท้ายเราท่านทั้งหลาย ได้น้อมนำ เรื่องนี้ไปประพฤติปฏิบัติว่าทางของพระเจ้าภัลลิกะกับทางของ พระเจ้าพรหมทัตนั้นเป็นอย่างไร เราก็ได้ฟังมาแล้ว เราก็นำไปปฏิบัติด้วย นำหลักธรรมของพระพุทธเจ้า มาดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่าท่านทั้งหลาย สุดท้ายนี้ อาตมาภาพขอ บุญรักษา ธรรมะรักษา วาสนาดีทุกท่านทุกคนเทอญ